อ้าวไอเดนไม่ยอมไปทำงาน อ้าวแล้วทำไมไอเดนมีขีดๆแบบนี้คืออะไรวะ เฮ้ย ไอเดนเป็นพ่อมดเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับป๊อปอีกเช่นเคยในเกม The Sims 4 เราอยู่ใน challenge ที่มีชื่อว่า Not So Berry Legacy Challenge ใน part ที่ 5 แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะป๊อปได้พาทุกคนกับน้องซีน่าเนี่ยไปแก้แค้นเจ้าแวมไพร์แต่ปรากฏว่าแวมไพร์ก็มาบ้านเรานะคะ แล้วก็ทำตัวเหมือนว่าเป็นมิตรเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขามาทำความสะอาดบ้านเรารวมถึงปลูกต้นกระเทียมให้บ้าไปแล้วเนี่ยแวมไพร์ไม่กลัวกระเทียมหรือไง เดี๋ยววันนี้นะคะป๊อปจะให้น้องซีน่านะคะ พัฒนาทักษะต่างๆ แล้วก็ปณิธานแล้วก็ไปทำงานให้เลื่อนขั้นนะคะ แล้วก็ยังไม่มีใครตอบป๊อปเลยว่าป๊อปจะเอาไอเดนมาอยู่กับซีน่าดีไหมป๊อปจะเอาไอเดนมาอยู่กับซีน่านะคะ เพราะว่าซีน่าเราเริ่มเฒ่าแล้วนะคะ เราจะต้องให้น้องซีน่ามีรุ่นต่อไปเร็วๆนี้ รุ่นต่อไปป๊อปแอบไปดูมาว่าเป็นสี rose ค่ะทุกคนไหนใครชอบสี rose ขอมือหน่อย ขอมือ ไม่ ยกมือขึ้นหน่อย จะบ้าเหรอจะขอมือ เสียงป๊อปอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเนื่องจากว่าป๊อปซื้อใหม่ๆแล้วค่ะทุกคนป๊อปทำเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยเปล่าอยากได้ใหม่ วันนี้เป็นวันทำงานวันศุกร์นะคะ ส่วนพรุ่งนี้เราอาจจะขอไอเดนออกเดทแล้วก็ให้เขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเรานั่นเองนะคะ เราจะไปทำงานกับน้องซีน่าด้วยนะคะ เข้าร่วมด้วยเลยมาแล้วค่ะ งานของน้องซีน่าทุกคนค่ะ ทุกคนเบื่อไอสถานที่ทำงานนี้หรือเปล่าล่ะป๊อปก็เริ่มจะเบื่อแล้วนะคะ มันไม่มีสีสันอะไรเลย มีคนสร้างแลบไว้ด้วยค่ะทุกคน เฮ้ย อันนี้น่าสนใจว่ะ เป็นแบบสีขาวโทนสีขาวแบบนี้นะคะ น่ารักดีนะเนี่ยทุกคนว่ายังไงบ้างอุ้ยอันนี้ดูแบบมาจากอนาคตมากเลยอะโอ้ยที่ทำงานอยู่ใต้ดินเหรอเนี่ย น่าสนใจนะคะ เฮ้ยป๊อปจะลองอันนี้ดีกว่าค่ะทุกคนเนาะ ดูดิ อย่างเท่เลย อ๋อ มาแล้วค่ะทุกคน อย่างเท่ มีไอเทมถูกลบออก คือทุกคนแบบมายืนดูข้างหน้านี้นะคะ ว้าว นี่คือบริษัทใหม่ของเราเหรอ สุดยอดไปเลย ดูเขาตกแต่งสิคะทุกคน แล้วคือห้องทำงานนี่คงจะอยู่ใต้ดินสินะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ไง โอ้โห โคตรเท่ทุกคนดูดิ คือห้องทำงานทั้งหมดอ่ะจะอยู่ใต้ดินหมดเลยนะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ แบบโคตรมาจากอนาคต วันนี้นะคะเราจะต้องขอโลหะจากเพื่อนร่วมงาน เดี๋ยวขอกับน้องซาบีน่าแล้วกัน เพราะว่าขอทีไรก็ได้ทุกทีเลยนะคะ ถ้าเป็นโลหะจากซาบีน่าอ่ะทุกคนวิ่งเข้าไปทำงาน อุ้ยแวมไพร์ แวมไพร์วิ่งเข้าไปอย่างเร็วเลยเมื่อกี้ เพราะว่าแวมไพร์แบบโดนแดดไม่ได้นะ ดูดีทุกคนวิ่งจูดเลย โอเค จีน่าได้โลหะแล้วนะคะ ต่อมาเราก็วิเคราะห์คริสตัล วันนี้เราจะทำงานแบบรวดเร็วเลยนะ เฮ้ย มันมีสิ่งนี้อยู่ในเดอะซิมด้วยเหรอวะเนี่ย มันคือ ฝักบัวอาบน้ำนะคะเนี่ยทุกคนป๊อป Amazing อยู่นะ เรามาวิเคราะห์คริสตัลกันดีกว่า คือกว่าจะลงมาถึงข้างล่างนี่ก็คือแบบหมดไปครึ่งวันแล้วนะเนี่ย แต่ว่าเขาตกแต่งดีมากๆเลยนะคะเนี่ยทุกคนดูดิ ตรงกลางก็จะมีแบบต้นไม้แบบนี้ด้วยนะคะ ได้ feel มากอะ่ะ เป็น feel แบบ ห้องทดลองลึกลับอะ่ะ ต่อไปนะคะคือเขาให้เราผสมเซรุ่มน้ำหอมกลิ่นกุหลาบ เดี๋ยวก่อนเราจะเอากุหลาบมาจากไหนล่ะเนี่ย มันจะต้องแบบมีกุหลาบใช่ไหมคะทุกคน นี่ไงน้ำหอมกลิ่นกุหลาบจะต้องมีกุหลาบ1อันนะคะ คือจะทำยังไงให้มันมีกุหลาบซื้อได้ไหม เราก็มาที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ไปที่ ตัวเลือกเพิ่มเติม สั่งซื้อของขวัญนี่เลย ในนี้จะต้องมีกุหลาบแน่ๆป๊อบจำได้เราเคยซื้อให้ไอเดน นี่คือทางแบบโกงของเรานะคะ144 บาท เสร็จแล้วก็ไปวิเคราะห์ ไปสังเคราะห์เซรุ่ม นี่ไง โห ได้ผลว่ะ คนนี่คือการขี้โกงของเรา เราขี้เกียจปลูกต้นกุหลาบ ตอนนี้การทำงานของซีน่านี่ก็คือแค่นักวิทยาศาสตร์ระดับ 3 อยู่เลยนะคะ ประสิทธิภาพการทำงานคืออยู่ระดับปานกลาง ต่อไปนะคะ เราก็ดื่มเซรั่ม โอเค อู้ดื่มไปแล้วจะเป็นยังไง เป็นอะไรอ่ะ คือเป็นอะไรมีเสน่ห์ ต่อไปนะคะ โอ้โห ดีเลยคำสั่งนี้คือให้อาบน้ำฝักบัวเย็นฉ่ำ ทำไมต้องเย็นฉ่ำ โอ้โหดูด้วย โคตรดีอ่ะ แบบมีสายๆด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ยซีน่าอยากอะไรเนี่ย อยากบู๊ฮู้กับใครสักคน ป๊อบรู้แล้วไอ้น้ำอันนี้มันเป็นน้ำแบบ ทุกคนนะ ตามนั้นเลย เดี๋ยวซีน่าก็หายแล้วแหละ นี่ไงหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกมีสมาธิ ต่อไปเราจะทำงานเกินสักนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรหรือเปล่า แต่ตอนนี้ซีน่าของเราแบบง่วงนอนมาก แต่ก็ยังยิ้มยิ้มอยู่คืออะไรเนี่ย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ เรามาคุยกับเพื่อนดีกว่านะคะ เพื่อจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ โอ้ซีน่าไม่ไหวแล้วทุกคน เวลาจะหมดใน1 ชั่วโมง
Fibna, Fina,
แต่ว่าเราทำงานเสร็จแล้วแล้วนะ
Jangi.
<laughs> ดูท่าเดินน้องสิ โอ้ my god หลับตาเดินอย่างนี้ก็ได้เหรอ เย้ จบงานแล้วค่ะ วันนี้เราได้ 457 ซิมโมลิออน กลับมาที่บ้านแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะชวนไอเดนไปออกเดทกัน โหยตื่นมาพร้อมความวิตกกังวล ไม่ได้อยู่กับไอเดน โห เตาแก๊สนี่มันแบบ ว้ายใจเย็นๆ ปิดแรงตลอดเลย ไม่ที่ใส่ไม่ดีเลยเนี่ยโอ้ยมันมีปลาเหรอเนี่ย แล้วมังสวิรัติกินได้หรือเปล่าล่ะ อ๋อ โอ้โห คุณภาพแย่มาก เรามาดูหน้าตาสีหน้าตอนกินนะคะ มันไม่อร่อยเลย เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ตอนนี้9โมงมันอาจจะเช้าไปสำหรับการออกเดทแถมฝนยังตกอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องซีน่าของเราพัฒนาทักษะการก่อกวนโดยการอ่านหนังสือสักนิดนึงก่อน เฮ้ย ใครมาหา อ๋อ ซาบีน่ามาหาอีกแล้วเหรอ เราเหมือนมีความสัมพันธ์แบบกับใครแล้วมันเขาก็จะมาหาเราบ่อยๆ อ๋อ ไอเดนมาถึงบ้านเลยเหรอ โอ้โห เราว่าจะชวนเขาไปที่อื่นสักหน่อยนะคะ เมื่อกี้ทักษะการก่อกวนของซีน่าถึงระดับ 5 แล้วค่ะทุกคน เหลืออีก1ระดับ แล้วก็จะได้เลื่อนขั้นหัวโจกจอมป่วนแล้วนะคะเนี่ย วันนี้เราจะพาไอเดนไปไหนกันดี ตอนนี้ภาคใหม่นะคะ เราสามารถเล่นได้แล้ว เราจะพาไอเดนไป แล้วก็เราจะพาทุกคนไปในที่ใหม่ๆกันดีกว่านะคะทุกคน นี่เลยทุกคน map ใหม่มาแล้วภูเขาโคโมเรบิโหทุกคนดูแบบนี้ดิสวยมากเลยจะมีโซนน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เป็นโซนแบบว่าเขียวขจี ที่นี่มีที่ไหนสามารถไปได้บ้าง มีร้านนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีบาร์ด้วย เราไปบาร์ดีกว่า ให้ซีน่าไปกับไอเดนนะคะโอ้มาแล้ว อันนี้คือของที่มาจาก base game โดยเฉพาะนะคะทุกคน เรามาแบบว่า มาชื่นชมรายละเอียดของภาคใหม่กันดีกว่า เขาทำมาได้ละเอียดมากๆเลยนะคะเนี่ยทุกคนดูดิ เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยอะรวมถึงแบบมีเสาไฟฟ้าได้ feel สุดเลยอะอันนี้คือแบบเป็นร้านนั่งนะคะ ร้านอะไรนะ บาร์ใช่ไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีป้ายโฆษณาติดแบบ เอ้ยเขาทำดีมากเลยป๊อปชอบรายละเอียดของพื้นผิวไม้ของหน้าต่าง แล้วก็ สีกำแพงมากๆเลยนะคะเนี่ย ดูดิ เข้ามาเร็ว ซีน่าเข้ามา อันนี้คือชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็น บาร์แบบนี้โอ้ยดูดิทุกคน NPC ที่อยู่ที่นี่นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ก็จะแบบว่าคนเอเชียคนนี้เป็นใครเนี่ย เฮ้ยเพลง โอ้โหทุกคนแบบโคตรชอบเพลงเลยอะ ทุกคนต้องไปซื้อได้แล้วนะ ทุกคนภาคเนี่ยมันแบบมันดีมากอะโอ้ยมีคนโทรมาไม่รู้จัก ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าเลข 6 จะสำคัญกับคุณสุดๆเลยล่ะ เดี๋ยวนี่ใครอะคุณโดนแกล้งว้ายซีน่าโดนแกล้ง เขาคือใครก็ไม่รู้อะโทรมาแกล้งซีน่าเมื่อกี้นะคะ ขอให้ไอเดนนะคะ เข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันกับเรา นี่ย้ายเข้าไปด้วยกัน ทุกคนไอเดนมีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ตอนนี้ซีน่าก็รวยเลยดิอย่างเงี้ย ดูดิ โอเค กดไปแล้ว โอ้โห ฮะ ทำไมเพิ่มมา 35,000 วะ ผมนึกว่าแต่ต้องเพิ่มอ้าว ไอเดนไม่ยอมไปทำงาน อ้าว แล้วทำไมไอเดนมีขีดๆแบบนี้คืออะไรวะ เฮ้ย ไอเดนเป็นพ่อมดเหรอเนี่ย โอเค แต่ตอนนี้ไอเดนต้องไปทำงานนะคะทุกคน ดูดิ ทำไมโดดงานแบบนี้วะเนี่ย เดี๋ยวซีน่าป๊อบดูแลเอง ไอเดนไปกลับบ้านไปเลย มาดูกันว่าจะสวัสดีเป็นแบบญี่ปุ่นหรือเปล่า เฮ้ย ทุกคนดูดิ เอ้ยโคตรดีอะโอเค เดี๋ยวเราให้น้องซีน่ากลับบ้านก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ว่างอีกวันนึง เดี๋ยวเราจะมาสำรวจตรงอื่นกันต่อนะคะ แล้วก็ให้ซีน่าพัฒนาทักษะด้วย เอาละไอเดน ไอเดนนะ ไอเดนนายเป็นตำรวจนะ ต้องไขหนึ่งคดี ช่างมันไอเดน เรามาเล่นซีน่า ไอเดนเป็นคนนอนดึกนะคะ แล้วก็เป็นพ่อมดด้วยเนี่ยป๊อปเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยนะ ทีนี้พ่อมดมีอะไรให้พ่อมดทำไหมอ่ะทุกคนใครเคยเล่นแบบเป็นพ่อมดบ้างอ่ะ น่าจะเป็นเครื่องปรุงอันนี้นะคะ 800เอาที่กลางฝนมาให้ไม่ใช่ที่กลางฝนบ้าเหรอ เอาหลังคามาไว้ให้เดนอย่างนี้ได้ไหมอะไม่ได้หรอ ติดอะไรอะเรียบร้อยค่ะโอ้1,900เหรอแพงนะเนี่ย ให้เดนมาแอบทำตรงนี้นะคะทำการทดลอง โดยที่ซีน่าก็ยังไม่รู้ว่าไอเดนเป็นพ่อมดนะคะเนี่ยซีน่าผู้ไม่รู้อะไรเลยส่วนไอเดนนะคะ เรามาดูดีกว่า พ่อมดเนี่ยป๊อบก็ยังไม่เคยเล่นนะคะทุกคน <laughs> ป๊อบสังเกตดูว่าพลังงานของไอเดนมันไม่ลดลงเลยอ่ะ คือพ่อมดมันลดลงช้าใช่ไหมทุกคน อะไรเนี่ยไอเดนได้ค้นพบคาถาใหม่ เปิดคัมภีร์ซ่อมสิ่งของที่พังอยู่หรือสร้างของทำมือได้มีคุณภาพสูงขึ้น ทุกคนซีน่ามาอยู่กับไอเดนแล้วก็อยากจะให้เขาแบบว่าทำกิจกรรมที่แบบว่าทำกันสองคนอะไรแบบเนี้ยนะเขาแต่งงานกันแล้วนะคะ ก็ไม่จะเสียหายอะไร ดังนั้นก็เราก็จะไปอยู่ดูเมืองรอบๆดีกว่านะคะว่า เมืองของเรานั้นมีอะไรบ้างโหตรงนั้นเหมือนมีงานอะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูดิแสงสวยเชียวโอ้โห ไปดูใกล้ๆโอ้โหโบมากโป๊ะมากเป็น 2D โอ้เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากับไอเดนก็มีความสุขกันไป วันนี้เราจะไปที่ไหนดีในเมืองใหม่ โอเค ตอนนี้ซีน่านะคะปฏิญาณสำเร็จแล้วนะคะ เป็นหัวโจกจอมป่วนระดับ 3 แล้วนะคะทุกคนสุดยอดไปเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะต้องอุดท่อน้ำในบ้าน 3 หลังที่ไม่ซ้ำกัน โอ้โห ใช้คำสาปวูดู 5 ครั้งหูน่ากลัวว่ะ ต่อไปก็ทักษะการก่อกวนถึงระดับ 10 ต้องเล่นของขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยป๊อปไม่รู้เลย เมื่อวานเราไปที่บาร์แล้วใช่ไหม ต่อมาเราจะมาที่ร้านนั่งเล่นนะคะ นั่งชิลมาแล้วค่ะทุกคนโอ้โห เดี๋ยวนะ อย่างนี้ก็สวยแล้วนะ โอ้โหได้ความเป็นญี่ปุ่นสุดๆไปเลย ดูดิ เดี๋ยวป๊อปสังเกตก่อนเพื่อจะมาสร้างของตัวเอง เราจะต้องทำให้นี้เป็นขีดเต็ม 3 ขีดให้ได้นะคะ เราจะต้องมีเป้าหมายในการมาที่นี่ เราก็มาสำรวจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบมีบาร์แล้วก็มีเปียโนนะคะ แล้วก็มีไมค์ไว้ร้องเพลงแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่พื้นที่ข้างนอก นะคะ สวยดี อีกห้องนึงก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเหมือนกันนะ นวดให้กับไอเดน โอ้ยแล้วโอ้โหข้างหลังนี่มันมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะคะ แล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะไปทำงานกัน วันนี้ก็เป็นวันที่ให้ซีน่ากับไอเดนพักผ่อนอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ เราต้องไปกลั่นแกล้งบ้านคนอื่น เฮ้ยเมื่อกี้เราลืมไปกลั่นแกล้ง ป๊อปจะพาทุกคนให้ซีน่าไปกลั่นแกล้งนะคะ โดยการอุดท่อส้วม อุดท่อส้วมที่ร้านนั่งเล่น ลองดูนะ ซีน่ามากลั่นแกล้งที่โถส้วมนะคะ ดูดิโคตรชั่วร้าย
Chanfina Marinai.
อะไรเอ่ย ไม่ได้ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรไม่รู้อะทุกคน แล้วเรากลั่นแกล้งอะไรได้อีก นี่ไง อุดท่อน้ำ เรียบร้อยค่ะ ได้ไหม เอาไม่ได้หรออุ้ยได้ หูพังเลยอะทุกคนดูดิอุดท่อน้ำได้1ที่แล้วค่ะ เอาอีกเอาอีกทุกคนก่อนจะไปทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะเราลืมไปได้ยังไงเนี่ยเราเลื่อนขั้นแล้วเราก็ทำเลยดีกว่าคนที่เราแบบไม่ชอบหน้ามากๆนะคะนี่ไงนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปอุดหูเงินตั้ง 60,000 เนี่ยมีเงินเยอะมากอะ เราจะไปอุดท่อน้ำที่บ้านเขากันนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งเราจะต้องไปอุด3ที่วันนี้ก่อนที่จะไปทำงานอย่างสบายจิตสบายใจมาแล้วค่ะทุกคนหลังไหนแล้วเนี่ยน่าจะเป็นหลังนี้นะคะเคาะประตูไปเลยทำแบบนี้ไม่เหมาะสมนะหยุดเถอะ <laughs> เฮ้ยซีน่าไม่หยุดด้วยทุกคนหยุดไหมท่อน้ำพังแล้วทุกคนโอ้เขายังญาติดีกับเราอยู่นะเนี่ยเป็นเราถ้าเกิดใครไม่ชอบขี้หน้ามาไม่ให้เข้าบ้านเลยนะเนี่ยนี่เลยโหเจ้าแวมไพร์นะไปหาเจ้าแวมไพร์กันทุกคนมาถึงแล้วค่ะแวมไพร์อยู่หน้าบ้านเลยนะเคาะประตูไปเลยแล้วเราก็จะอย่างรวดเร็วนะคะเราต้องรีบกลับบ้านแล้วแวมไพร์บอกเข้ามาเลยอยากทำอะไรก็ทำเฮ้ยแวมไพร์เขาไม่ว่าอะไรด้วยเราอุดขนาดนี้แล้วนะเรียบร้อยค่ะทุกคนโห เดี๋ยวลองแปลสภาพหยากไย่ดูนะคะป๊อปอยากรู้ว่ามันจะกลายเป็นอะไรนะคะอ๋อไม่ใช่ป๊อปคลิกที่ใยแมงมุมนี่ โอ้ยไฟไหม้ โอ้ my god ทำบ้านเขาไฟไหม้อีกไม่เป็นไรเรามีที่แช่รังสีนะคะเราซ่อมให้เขาได้ปะสงสารว่ะเมื่อกี้เราครบแล้วนะคะอุดท่อน้ำ3บ้านซีน่ากลับบ้านมาพร้อมกับความง่วงขนาดนี้แล้วนะคะเนี่ยงานเริ่มในอีก1ชั่วโมงดูซีน่าดีทุกคนยังง่วงอยู่เลยไหวปะเนี่ยมาแล้วกับที่ทำงานสุดคูลกว่าจะถึงมันมีทางที่ใกล้กว่านี้ปะเนี่ย <laughs> ผสมเซรุ่มเลือดร้อนเซรุ่มเลือดร้อนคือต้องยังไงอะใบโหระพานี่ไงใบโหระพานะคะเราอ้าว เรายังทำอะไรกับใบไม่ได้เลยอะทุกคนงั้นเราข้ามอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะทาเพื่อร่วมงานตอนนี้มาคัดรู้สึกเบื่อหน่ายอยากมีอะไรสนุกสนุกปะล่ะเดี๋ยวซีน่าก่อกวนให้นะคะ แล้วคนนี้ใครวะเนี่ย ในระหว่างทำงานก็ซีน่าสามารถพัฒนาอันนี้ก็ได้นะคะเนี่ยทักษะการก่อกวนถ้าเราทำงานได้ถึงขีดแล้วเราก็มาก่อกวนคนอื่นก็ได้ ไม่ทันน่ะได้แค่นี้ได้แค่2ขีดค่ะทุกคนโอ้ยเรากลับมาบ้านแล้วเรามีเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยนะป๊อบว่าเราจะต้องซื้ออะไรที่มันดีๆให้กับบ้านหลังนี้นะคะอย่างเช่น ฝักบัวอาบน้ำนะคะดูดีมีชาติตระกูลนะคะเขายังชั่วหน่อยแล้วก็คือเตาแก๊สห้ามผวนนี่แล้วก็ตู้เย็นนะคะตู้เราได้เงินมาเราก็ใช้ <laughs> ตู้เย็นอันนี้แล้วกันเดี๋ยว part นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะสรุปแล้ววันนี้นะคะแล้วก็ให้น้องซีน่าได้เลื่อนขั้นหัวโจกจอมป่วนนะคะส่วนงานเราก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ไอเดนได้ย้ายเข้ามาอยู่กับซีน่าแล้วใน part หน้าป๊อปอยากจะมีน้องอะทุกคนอยากมีน้องหรือเปล่าอะหรือว่าจะทำอะไรดีเฮ้ยทำไมเงินเหลือ 16,000 วะซื้อของแค่นี้เหลือ 16,000 เลยเหรอเดี๋ยว part หน้านะคะทุกคนคิดว่าเราควรจะมีน้องดีไหมหรือว่ายังไงหรือทำงานไปก่อนดีเพราะตอนนี้นะคะซีน่ากับไอเดนเนี่ยก็จะก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วนะคะทุกคน นี่ไงเหลืออีกแค่ 9 วัน โอ้ไม่สิ 8 วันเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอหยุดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบยังไงหรือว่ามีความเห็นอะไร สามารถคอมเมนต์กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป๊อปได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย